หิมะนะทุกคน แม่โทมัสให้ดู บรรยากาศ ช่วงนี้ที่เยอรมัน หนาวมากนะทุกคน ลบศูนย์องศานะคะ อันนี้แม่โทมัสจะเดินไปซื้อของอ่ะ โอ้ย แล้วก็ถ่ายรูป คือเราขับรถไม่ได้นะทุกคนวันนี้น่ะ เพราะว่าแม่โทมัส ก็จะซื้อซื้อของเสร็จแม่โทมัสก็จะนั่งแท็กซี่ ถ้าเราขับรถเนี่ย แม่โทมัสก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะทุกคน มันก็จะไม่คุ้มนะ เพราะว่ารถแม่โทมัสนี่ ก็เกิดอุบัติเหตุ นะ เหมือนกัน ซ่อมยังไม่เสร็จเลยค่ะ หน้าต่างพัง เขามาชนแม่โทมัสนะทุกคน ชนแม่โทมัสหน้าต่างพังนะดูข้างบน รูรังนกทุกคน เนี่ยฮะ ให้ดู อือเนี่ยเยอรมันช่วงนี้ Winter นะทุกคน Winter รออีก สามเดือน เข้าฤดู summer สองเดือนกว่าฤดูสปริงทุกคน มันจะมืดมืดไวนะทุกคน เนี่ย ตอนนี้มืดไว ได้แม่โทมัสเดินซื้อของก่อน ก่อน ก่อนอ่า จะมืด เดินซื้อของซื้อเทียน ทุกคนวันนี้เขาจุดเทียน พอดีป๋าเขา ต้องการเทียนแม่โทมัสก็ต้อง ซื้อให้ค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเป็นคนคริสต์นะทุกคนต้องจุดเทียน คริสต์มาสเนี่ย เดินอันนี้ มันเป็นหมู่บ้าน lighthouse ทุกคน เนี่ยเราก็จะอยู่กันอย่างเงี้ย เดิน เดินไปทุกคน แม่โทมัสก็เดินจะซื้อของนะทุกคน เนี่ย เดิน ระวังล้มด้วย เดินไม่ดีเราล้ม แขนขาเราก็จะหักนะทุกคน เห็นไหมบ้านนี้ ต้อง ไม่มีที่จอดรถรถเขาจอดนะ หลังคงหลังคา อยู่รูลำบากไหมทุกคน เมืองไทยอากาศร้อนก็ว่า ร้อนแล้วก็ทนนะอาบน้ำแต่นี่นี่หนาวหนาวจัดเลยทุกคน หิมะ เมื่อก่อนแม่ทนมาเยอรมันใหม่ๆตื่นเต้น เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ทุกคน เบื่อหิมะ <laughs> วาย ตลาดนัด อันนี้คือขายของตกแต่ง ต้นคริสต์มาสนะทุกคนเนี่ย เดินไป เรื่อยๆ เข้าเมือง อันนี้มันเป็นตลาด Weihnachtsmarkt คือ ขายของตกแต่งพวกต้นคริสต์มาสนะทุกคนเนี่ย วาย เขายังไม่เปิด ผลไม้หน้าหนาวทุกคน ดู เดี๋ยวแม่โทมัสจะซื้อ แล้วก็กลับบ้าน เหี่ยวแห้งหมดละ
Der Weihnachtsmarkt bei mir auch.
อันนี้แม่โทมัสก็เข้ามาในห้างนะทุกคนพักผ่อน พักขา เอาอากาศ หนาวๆ มาพักแอร์ตากแอร์ตากแอร์ร้อน ในห้างนะแม่โทมัสถ่ายให้ดู แล้วแม่โทมัสก็จะซื้อของร้านเนี่ยเสื้อผ้าก็ถูก รอนี่ สวยไหมทุกคนแม่โทมัส มาถ่ายในห้างให้ดูไฟ ประดับ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส สวยงามมากทุกคนแม่โทมัสให้ดู ในห้างนะทุกคนเขาประดับ ประดับไฟ เนี่ย คืนนี้เขาก็จะมี อ่า ช้อปปิ้ง ถึงเที่ยงคืนทุกคน ให้ดู นี่แม่โทมัสเข้ามาในห้างทุกคน ดูไฟ ดูไฟเสร็จเราก็จะเดินซื้อของ โอเคนะแม่โทมัสจบคลิปแค่นี้ค่ะทุกคนเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวแม่โทมัสขอตัวเดินซื้อของก่อน เดินมาไกลให้ดูวิว มาตลอดทางสวยอะทุกคน นะแม่โทมัสซื้อนิดหน่อยแล้วแม่โทมัสกลับบ้านนะ ขอบคุณทุกคนนะที่รับชม